วันเกิด มิย่า ทองเจือ เปิดภาพหนุ่มยกเค้กมาเซอร์ไพรส์เอหน้าคุ้นๆ มิย่า ทองเจือลูกสาวคนที่สองของพีท ทองเจือวันเกิดครบ สิบเก้า ปีน่ารักสดใสมากปีนี้ขึ้นแท่นนางเอกเรียบร้อย น้องมิย่า ทองเจือลูกสาวคนที่สองของพระเอกหล่ออมตะพีท ทองเจือกับเจงวิไลลักษณ์ที่ปัจจุบันอายุ สิบเก้า ปีแล้วและเพิ่งจัดฉลองเล็กๆกันอย่างอบอุ่นภายในครอบครัว ต้องบอกว่าเป็นครอบครัวที่มีลูกๆมากความสามารถมากๆน้องเซย่าพี่สาวคนโตรับบทเป็นนางแบบและทำงานในวงการบันเทิงปัจจุบันเรียนต่ออยู่ต่างประเทศส่วนน้องชายคนเล็กของบ้านโรเตอร์ทองเจือนักแข่งรถระดับแชมป์ที่ทั้งหล่อและเป็นนักธุรกิจตั้งแต่ยังวัยรุ่นอีกด้วย และในปีนี้ของน้องมิย่ากับวันเกิดอายุครบ สิบเก้า ปีเต็มเป็นปีที่ปังสุดๆเพราะเธอขึ้นแท่นเป็นนางเอกได้ก้าวสู่การเป็นนักแสดงแล้วในส่วนของงานเพลงและงานพรีเซนเตอร์ต่างๆยังคงได้เห็นน้องมิย่าเหมือนเดิม ซึ่งในโมเมนต์ของการยกเค้กเซอร์ไพรส์วันเกิดน้องมิย่ามีหนุ่มหน้าคุ้นๆเป็นคนยกมาให้นั่นคือต้าอธิวัฒน์นักแสดงร่วมในเรื่องฝนล้านฤดูนั่นเองยังมีรุ่นพี่อย่างหลุยส์สกอตเชียร์ที่คำพรและรุ่นใหญ่อย่างตั๊ก มายุรา เป็นบรรยากาศที่น่ารักและอบอุ่นมาก